สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้เป็น วัน ที่ วันนี้วันที่ 23 นะครับ วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน 2566 นะครับ ตอนนี้ ลุงสะวิสห์อยู่ที่ บ้านห้วยโท่ ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ เช้านี้ออกกำลังกายครับ เขาพึ่งเขาพึ่ง ทางแยกเขาพึ่ง อากาศ เช้านี้ถือว่าดีนะครับโปร่งใส ฝนทิ้งช่วงครับท่านผู้ชม ฝนทิ้งช่วงหลายวันกลางวันแดดร้อนจัดเลยช่วงนี้ อันนี้บรรยากาศ ตอนเช้า บ้านลุงสะวิสห์นะครับ นี่ฝนทิ้งช่วงแล้ว แห้งแล้งแล้ว อากาศเย็นครับท่านผู้ชม เช้านี้ลุงเดินออกกำลังกาย ก็ เวลานี้ก็6 โมงกว่าๆถือว่า อากาศเย็น นะ
มันมาเรื่อยไม่กันอะไรมันด้วยคน เอ้ยล้อมอ้วน ตาจังแล้ว ได้คนเจ้าหมู เออคิดก็ยังอยู่ตรงนี้ เมื่อวานมีเก็บได้ขวดนึงอ่ะ ไม่รู้เลยนี่ทำอะไร โอ้เลย เก็บ
ไปกระบี่ 20 โลครับท่านผู้ชม ดอกไม้ไม่มีครับท่านผู้ชม สองข้างทาง เดี๋ยว พบกันที่บ้านลุงสวิทย์นะครับ อันนี้ต้องขอจบคลิปการวิ่งไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงสวิทย์วิ่งกลับบ้าน เดี๋ยวพบกันที่บ้านนะครับ นี่ก็ออกกำลังกายนะครับ สองท่าน อันนี้น้องสาวนะครับ น้องสาวของลุงสวิทย์ วิ่งเช้าเช้า มันอยู่ด้านหน้าหลายคนนะครับ 3 4 5 6 คนไกลๆนู้น ครับก็ วันนี้ เช้านี้ ภารกิจในการวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็ช่วงเช้าๆก็อยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะครับ ออกกำลังกายช่วงเช้า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ถึงเป้าหมายสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเลี้ยวเข้าบ้านลุงสวิทย์ ดูที่ว่าภารกิจต่อไปลุงสวิทย์จะทำอะไรสำหรับเช้านี้ หน้าบ้านก็ตัดหญ้าเสร็จแล้ว ภารกิจเมื่อวาน วันนี้จะทำอะไร เจ้าสองตัวนี้นอนบนที่นั่งเลยทุกคน ดูเจ้าตัวนู้นนอน เนี่ยท่านผู้ชม ส้มควาย ที่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่แล้วหั่นบางๆแล้วตากแดดก็อยู่ตากแดดแห้งแล้วอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็เอาไปต้มก็ได้รสเปรี้ยวจัด ต้มแกงส้มครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวภารกิจต่อไป เพราะว่า เมื่อคืนนี้ ภรรยาของลุงสวิทย์นี่ไปทะเลได้ปลามาสักประมาณสัก 10-20 ตัว แล้วก็จะให้ลุงนี่ทำปลาก่อนแช่น้ำเกลือไว้ก่อนแล้วตากแดด ครับเดี๋ยวไปพบกันที่เขียงครับ เมื่อคืนนี้ ภรรยาของลุงสวิทย์ ไปทะเล ไปจับปลามาได้เขาไปดักอวน ก็ได้มาประมาณนี้ มีปลาอะไรบ้างเอ่ย ปลากระบอก ปลาทูง ปลาทรายนะครับอันนี้ปลาทราย แล้วก็ปลาข้างเหลือง ที่ลุงสวิทย์รู้จักเนาะ เดี๋ยว ภารกิจต่อไปก็คือ ทำขี้ปลา ให้ภรรยาของลุงสวิทย์นะครับ หัวปลานี่เดี๋ยวตัดออกแล้วก็ต้มให้เจ้าสองตัว ให้เจ้าดำกับเจ้าน้ำตาลนะครับนี่คือวิ่งเสร็จแล้วก็มา ปฏิบัติภารกิจ งานที่สองนะครับ ปลาทราย หัว ต้ม ให้เจ้าสองตัว ก็ เมื่อคืนนี้ ภรรยาของลุงสวิทย์ชอบหาปลานะครับ ไปทะเล ที่ไปหานี่ทะเลอันดามัน อยู่ติดกับจังหวัดเลยจังหวัดไปนิดนึง เมื่อคืนวานก็ไปท่านผู้ชม ได้หอยเยอะ หอยนางรม อันนี้ปลานี่เดี๋ยวแช่เกลือนะตากแดดเดียวแล้วก็ทอด อันนี้ปลาหลังเขียว มีดอันนี้ซื้อมาจากสุพรรณนะท่านผู้ชมนี่ นานและหลายปีแล้ว ปลากระบอก อันนี้ปลาทรายนะครับปลาทราย ลุงสวิทย์อยู่ กันสองคนนะครับ กับภรรยาเพราะว่า ลูกๆมีครอบครัวหมดแล้วครับก็อยู่กันสองคน ก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมาย เดี๋ยวทำปลาเสร็จนี่เดี๋ยวลุงสวิทย์ไปตัดหญ้าต่อนะหลังบ้านตรงเนี้ยอยู่ชายคาตรงเนี้ย เมื่อวานก็ตัดพักสองพัก ก็จะปฏิบัติภารกิจให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าวันๆนะลุงสวิทย์ทำอะไรถึงแก่แล้วก็ยังต้องทำนะ เพราะว่าหน้าที่ คือคนเราเกิดมานะท่านผู้ชมก็ จะต้อง ทำงาน ถึงยังไงก็ต้องทำงาน ปลานี้ไม่รู้ปลาอะไรนะท่านผู้ชมเรียกไม่ถูกเนี่ยก้างแข็ง ต้องทอดให้กรอบ ปลาทะเล นี่ปลากระบอกครับนี่แกงส้มได้ แกงส้ม ตัดหัวทิ้งเลย ไม่เอาลุงไม่เอาเอาต้มให้หมา ภารกิจวันๆนี่ลุงสวิทย์จะ ก้างแข็งไอ้สันหลังมันเนี่ย แข็งเป๊กเลย ภารกิจ แต่ละวันคือลุงสวิทย์ชอบทำตอนเช้าๆอ่ะ เพราะว่าตอน สายแล้วหรือว่าตะวันขึ้นแล้วนี่ลุงสวิทย์ทำร้อนทำไม่ไหว ทำเฉพาะช่วงเช้ามืดเช้ามืดก็วิ่งแค่สัก30 นาทีออกกำลังกายวิ่งบนท้องถนน เสร็จแล้วก็ จะไปตัดหญ้า ที่ในป่าปาล์มนะครับ ได้สัก2 3 4 5 ต้นก็กลับ ทำวันละนิดวันละนิด ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนต่างจังหวัดก็ไม่ได้ไปครับ ท่านผู้ชม ปกติลุงสวิทย์ชอบเที่ยว ไปภาคเหนือไปภาคอีสานขับรถไปเอง กุ้งทะเล กุ้งทะเล เดี๋ยวตอนทำเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพักคลิปไว้แค่นี้ก่อน เสร็จแล้วครับ ท่านผู้ชม อันนี้สับเอาหัวออก เอาขี้มันออกแล้วก็ถือว่าเสร็จ ภรรยาสั่งไว้ว่าตัดหัวออกให้หมด แล้วเอาเกลือใส่เอาน้ำใส่นะเอาเกลือมาแล้ว เอาเกลือใส่เอาเกลือโรย แช่ไว้สักประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็ตากแดดถนอมอาหารครับท่านผู้ชม แช่น้ำเกลือไว้ ก็ทำยังไงทอดไว้ทอด ตากแดดสักหนึ่งแดด แล้วก็ปลาแดดเดียว ไม่ได้ลองชิมดูนี่เค็ม <laughs> เค็มหรือเปล่า ต้องให้มีความเค็ม สักนิดก่อน ขอบคุณนะครับที่เข้ารับชมนี่คือช่องวันสบายสไตล์สวิสนะครับ สบายทุกวันนะครับช่องนี้ตามสไตล์ทำทุกอย่างนะครับตัดหญ้ากวาดบ้าน ทำขี้ปลา เดี๋ยวไปตัดหญ้าอีกเดี๋ยวต้องหุงข้าวก่อนนะครับ ยังไม่ได้หุงข้าวเลยเช้านี้ แต่ง่ายมีหม้อไฟฟ้าครับเสียบแป๊บเดียว ทิ้งไว้กลับมาก็กินได้ ภารกิจช่วงเช้าๆต้องรีบเร่ง เดี๋ยว ตะวันขึ้นร้อนๆแล้วทำไม่ไหวอันนี้ไว้ต้มให้เจ้าสองตัวครับหัวมัน หัวปลา นู่นเจ้าสองตัวนอนอยู่ตรงนู้น ก็ถือว่าเรื่องการทำปลา ทะเล ก็เสร็จภารกิจเพียง เท่านี้ครับท่านผู้ชม ภารกิจที่ภรรยาสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ง่ายๆนะครับไม่ยาก สไตล์สวิสทำได้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวไปพบกันอีกที่ หน้างานตัดหญ้าช่วงเช้าๆ ได้แล้วครับท่านผู้ชม เอาข้าวสารใส่หม้อ สองคนก็สองกระป๋องนะกินทั้งวันวันนี้ เสียบไฟไว้ ทิ้งไว้ ก็ได้กินแล้วนะ เดี๋ยวก็จะต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจอื่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปตัดหญ้าช่วงเช้าๆวันสบายสไตล์สวิตนะครับ ก็ภารกิจ ช่วงเช้านะครับก็เสร็จไปแล้ว ภารกิจก็ออกกำลังกาย ช่วงเช้า6 โมง ออกกำลังกาย30 นาทีแล้วก็ภรรยามาใช้ให้ทำปลา ทะเลเมื่อคืนนี้ภรรยาไปหาปลาที่ทะเลมา ทำปลาเสร็จเรียบร้อยไปส่งตะไคร้2 กิโลขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตะไคร้200-300 ต้น ไปที่ โรงทำเครื่องแกงนะครับ เสร็จกลับมาก็ ตัดหญ้าต่อสัก 20-30 นาที ตะวันเริ่มขึ้นแล้วภารกิจเยอะนะครับเป็นบางวันบางวันก็ไม่มีบางวันก็ภารกิจเยอะ ยิ่งแก่ยิ่งยุ่งครับท่านผู้ชม <laughs> ไปตัดหญ้า เนี่ยคนแก่อย่างเงี้ยภารกิจเยอะ เดี๋ยวตัดสัก 2-3 ต้น ปาล์มต้นใหญ่ นี่คือผลงานของลุงสะวิสห์ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ นี่ อันนี้ปาล์มใหญ่แล้วนะครับปาล์มเป็น10 ปีแล้วนู่นสูง สูงเยอะแยะมากมายนะครับสูงเยอะ นี่ก็ผลงานวันนี้ รู้สึกเจ็บเอวครับท่านผู้ชม ปาล์มใหญ่แล้ว ให้ดูผลงานนี่คือภารกิจของลุงสะวิสห์ ขอบคุณที่กดติดตามอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับ ให้ผู้สูงวัยได้มีกำลังใจทำงานทำคลิป ก็ถือว่าเป็นภารกิจนะครับถึงยิ่งแก่ยิ่งยุ่งนะครับเรื่องงาน ยิ่งแก่ก็ยิ่งงานยิ่งเยอะนะแต่ว่าทำวันละนิดจิตแจ่มใสครับท่านผู้ชม นู่นยังมุมนู้น ยังไม่เสร็จก็ประมาณอีกสักพักสองพักนะครับก็ที่เหลือส่วนที่เหลือครับ ก็ถือว่าหญ้าไม่หนานะครับท่านผู้ชม ถือว่าไม่หนา นู่นปาล์มสูงแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิป ผลงานของลุงสะวิสห์ ในการตัดหญ้า สำหรับวันนี้ภารกิจ ต่างๆตั้งแต่เช้า ก็เสร็จสิ้นลง ด้วยการราชนี้นะครับเดี๋ยวลุงสะวิสห์ก็ไปอาบน้ำพักผ่อนแล้ว เพราะว่าตะวันเริ่มร้อนแล้ว ครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ทำงานด้วย ความเข้มแข็งแล้วก็จิตใจเบิกบานนะครับ อดทน อบอ้อมขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืม สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง สำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้า